นี่เป็นสถานการณ์ของน้ำในแม่น้ำน้อยนะครับ ระดับน้ำในวันที่ 18 กันยายน 2564 ครับ ถ้าฝั่งนี้ก็ยังเหลืออีกประมาณไม่ถึง 2 เมตรนะครับ ก็จะถึงระดับของชายเขื่อนริมแม่น้ำนะครับ ส่วนฝั่งโน้นยังไม่มีเขื่อนนัก ก็ปิ่มๆแล้วนะครับ ประมาณอีกไม่เกิน 1 เมตรครับ ก็จะถึงฝั่ง ดูกระแสน้ำนะครับ ก็ถือว่าไหลแรงกว่าปกตินะครับ แม่น้ำน้อยแยกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็อยู่ในระดับที่ต้องเฝ้าระวังนิดนึงนะครับ ก็สองฝั่งแม่น้ำของแม่น้ำน้อยก็เตรียมรับสถานการณ์นะครับ